ปลาอินทรีทอด
2 กล่อง150 บาทแล้วนะนี่ราคาโปรให้แล้วครับ2 กล่อง150 บาท
อันนี้คือตลาดแบบ
อร่อยปะ
อืมอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยนะแล้วก็ปลาหมึกหอมๆ อืม
คนแล้วเหรอมิวสิก
เฮ้ยเข้ากันแล้วครับอร่อยดี
โอ้โอเค
อร่อยมาก
เมื่อกี้น้องบอกอร่อยไปแล้ว เราก็ต้องตอบว่าอร่อยแล้ว
สดชื่นมากเลยอะ
อืม
เหมาะกับวันอากาศร้อนๆแบบนี้
เออ
เอา7 ไม้ค่ะ จ้าห่อละ20 บาทค่ะ
เอา5 ห่อ
พร้อมกันเลย เรียบร้อยค่ะเอาโอนแล้วเหรอ
ไวมาก
เลย